ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะนุชจะทำเมนูหอยทอดค่ะ ทำกินได้ที่บ้านนะคะ ทำง่ายๆเลยค่ะ ใช้วัตถุดิบไม่กี่อย่างนะคะ ก็ได้หอยทอดแสนอร่อยแล้วค่ะ อันนี้นะคะเราซื้อหอยมาจากตลาดนะคะ เป็นหอยต้ม เขาแกะให้เลยนะคะ เราไม่ต้องยุ่งยากแกะเอง เราก็แค่เอามาล้างทำความสะอาดนะคะ แล้วก็เอาไปต้มค่ะ เพราะว่าตัวหอยนะคะ นุชชิมดูแล้วก็จะมีความเค็มในตัวนะคะ เราก็เลยเอามาต้มออกเพื่อไม่ให้เค็มมากค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ก็ตักใส่จานนะคะ พักไว้ค่ะ ทีนี้เราก็มาเตรียมในส่วนของแป้งหอยทอดค่ะ แป้งหอยทอดนะคะ นุชก็จะใช้เป็นแป้งข้าวเจ้าค่ะ แป้งข้าวเจ้าสองช้อนนะคะ แล้วก็แป้งทอดกรอบนะคะหนึ่งช้อนค่ะ อันนี้นะคะ นุชทำกินแค่จานเดียวนะคะ ก็เลยใส่แค่นี้ค่ะ เพราะว่าถ้าใส่เยอะนะคะ แป้งก็จะหนาไปนะคะ ตัวแป้งนะคะตามชอบเลยนะคะ ใครที่ชอบแป้งเยอะก็ใส่เยอะได้เลยค่ะ แล้วก็ใส่น้ำนะคะ ละลายค่ะ สองช้อนโต๊ะค่ะ ค่อยๆใส่ไปเรื่อยๆนะคะ น้ำถ้ามันเหนียวมากก็ใส่น้ำเพิ่มได้นะคะ ตอกไข่ใส่ลงไปเลยค่ะ หนึ่งฟอง ตัววัตถุดิบนะคะ เราทำกินเองนะคะ เราสามารถใส่ได้เลยนะคะ ตามชอบเลยใส่เยอะใส่น้อย เราชอบแบบไหนเราก็ทำแบบนั้นเลยนะคะ คนไข่กับแป้งนะคะ ให้เข้ากันนะคะ วันนี้เราก็จะมีในส่วนของน้ำปูนใสด้วยนะคะ เอาเฉพาะน้ำใสนะคะ หนึ่งช้อนโต๊ะ ใส่ลงไปค่ะ เพราะว่าน้ำปูนใสนะคะ จะทำให้ตัวแป้งกรอบได้นานค่ะ แต่ถ้าใครไม่มีก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นะคะ นุชจะปรุงด้วยซอสหอยเล็กน้อยนะคะ แล้วก็น้ำตาลปลายช้อนค่ะ เพราะว่าจะได้มีรสชาติมากขึ้นนะคะ คนส่วนผสมให้เข้ากันเลยนะคะ เนื้อแป้งก็จะได้ประมาณนี้นะคะ เหลวๆนิดนึง ใส่หอยของเราลงได้ค่ะ หอยอวบมากเลย แมงวันก็เยอะเยอะค่ะทุกคน เตรียมส่วนผสมของเราเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็เอาไปเตรียมทอดค่ะ อันนี้นะคะเราก็ใส่น้ำมันเล็กน้อยนะคะ เราจะผัดถั่วงอกก่อนค่ะ ถั่วงอกขาวอวบมากเลยนะคะวันนี้ ถ้าใครไม่ชอบถั่วงอกสุกนะคะ ก็ไม่ต้องผัดก็ได้ค่ะ กินแบบสดๆเลยก็ได้นะคะ แต่ว่านุชนะคะจะผัดเพราะว่าชอบกินแบบทั้งสดแล้วก็แบบสุกค่ะ สองอย่างเลย ผัดเสร็จแล้วนะคะ ก็ตักใส่จานพักไว้ก่อน ใส่น้ำมันลงไปค่ะ เราจะใส่น้ำมันเหมือนกับที่เราทอดไข่เลยนะคะ แต่ถ้าใครที่ไม่ชอบน้ำมันเยอะก็ไม่ต้องใส่เยอะก็ได้ค่ะ อันนี้นุชนะคะจะเทแป้งลงไปส่วนหนึ่งก่อนนะคะ เพราะว่าตัวด้านล่างนะคะจะได้กรอบ ก็คือจะได้แบบกรอบนอกนุ่มในนะคะ เทส่วนผสมที่เหลือลงไปเลยค่ะ แล้วก็เกลี่ยนะคะ เกลี่ยหอยกับกุ้งนะคะ ให้เต็ม ให้เต็มแผ่นของแป้งเลยค่ะ ตัดตัดให้เป็นชิ้นเล็กๆก็ได้นะคะ จะได้กลับด้านได้ง่าย ระวังไหม้ด้วยนะคะ เราจะพลิกไปมาเรื่อยๆนะคะ จนกว่าตัวแป้งจะกรอบค่ะ ถ้าใครที่ไม่ชอบกรอบ ชอบเป็นนิ่มเป็นนุ่มนะคะ ทอดไปสักแป๊บหนึ่ง ก็ตักขึ้นได้เลยค่ะ ก็จะได้ตัวแป้งที่นุ่มนะคะ ส่วนตัวนุชนะคะ ชอบแป้งกรอบนอกนุ่มในนะคะ ก็ประมาณนี้เลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ตักใส่จานได้เลยค่ะ ทำง่ายมากเลยนะคะทุกคน ใครที่ชอบเมนูนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าเราไม่อยากเสียเวลาออกไปกินด้านนอก ไม่อยากเสียเวลาออกไปกินที่ตลาดนะคะ เราก็สามารถทำกินเองได้ที่บ้านนะคะ อร่อยเหมือนกันค่ะ ตักใส่จานเสร็จแล้วนะคะ ก็มาเตรียมทำน้ำจิ้มค่ะ น้ำจิ้มของหอยทอดก็จะมีซอสพริกนะคะ ซอสพริกสองช้อนค่ะ น้ำจิ้มไก่นะคะ สองช้อนค่ะ ปริมาณเท่ากันนะคะ ที่ใช้น้ำจิ้มไก่นะคะ เพราะว่าอร่อยกลมกล่อมอยู่แล้วนะคะ แล้วก็บวกกับซอสพริกเปรี้ยวๆนะคะ เข้ากันมากเลยนะคะ ถ้าใครที่ชอบหวานนะคะ ก็สามารถเพิ่มน้ำตาลได้เลยค่ะ นุชจะเพิ่มน้ำตาลครึ่งช้อนนะคะ ชอบเป็นรสเปรี้ยวๆหวานๆนะคะ ก็จะมีอีกแบบหนึ่งนะคะ ก็จะมีซอสพริก แล้วก็น้ำส้มสายชู แล้วก็น้ำตาลค่ะ แค่นี้ค่ะ ทำน้ำจิ้มเสร็จแล้วก็เอามาใส่จานได้เลยค่ะ เราก็จะมีถั่วงอกสดนะคะ เพิ่มเติม ใส่น้ำจิ้มของเราลงไปเสิร์ฟได้จ้า แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ น่าทานมากเลยค่ะ มีกุ้งแล้วก็หอยอวบๆนะคะ ทุกคนสามารถทำตามคลิปได้เลยนะคะ ถ้าใครที่ชอบกินหอยทอด เสร็จแล้วขอตัวไปกินก่อนนะคะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ เพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อไปค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ นุชก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย